สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทั้งช่องพหัดชาแนลครับมืดอนีครับวันที่ยี่สิบหามกราคมสองหาหกแปดครับมืดอนีครับจะมาท่าคลิปสรุปหลัก10บล่างนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับงวดที่แล้วครับแม่สระบุรี1กับ2มาที่2ครับแม่สารคาม3กับ6 3มาหลักหน่วยครับปู่สามแปมาที่2ครับ fc ภูเก็ตครับ236มาทั้ง2ตัวครับผมเนาะ2กับ3ครับแล้วก็ของผมเองครับ9ก้ครับมาที่2ครับ fc โคราชสองเม็ดเดียวออก2องครับนี่ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะสรุปหลักสิบล่างหรือว่าเด่นล่างครับได้2เม็ดเดียวนะครับได้2เม็ดเดียวเลขออก2 3นะครับนี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วสรุปหลักสิบล่างที่ทุกคนรอคอยนะครับผมสรุปหลักสิบล่างที่ทุกคนรอคอยนะครับเดี๋ยวงวดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทําเป็นสรุปวิ่งบนดีกว่าครับผมเนาะประมาณวันที่27 28ิบเจ็ครับผมจะมาสรุปวิ่งบนตัวเดียวครับผมเนาะให้เอฟซีทั้งช่องครับผมสรุปเด่นบน คลิปนี้สรุปเด่นล่างหรือว่าหลักสิบล่างไปก่อนนะครับ็เป็นการเซเวล่าครับผมเนาะมาครับผมเจ้าแรกครับของแม่สระบุรีนะครับงวดที่แล้วนะครับหนึ่งกับสองครับงวดงวดที่แล้วครับนี่ครับหนึ่งกับสองครับงวดนี้ก็หนึ่งกับสองนะครับของแม่สระบุรีนะครับแม่สระบุรี มาแล้วครับเจ้าแรกครับผมสรุปหลักสิบล่างครับที่ทุกคนรอคอยนะครับผมสรุปสิบล่างครับ <c oughs> เจ้าแรกครับผมเนาะแม่สระบุรีนะครับแม่ สระบุรีแม่สระบุรีนะครับงวดนี้ให้มาครับ1กับ2นะครับ1กับ2นะครับนี่ครับ1กับ2ครับแต่ว่าแม่ว่าครับเนาะเด่นที่1นะครับแม่ให้1 4สีนะครับต่อมาครับ เป็นของแม่สารคามครับแม่สารคาม3กับ6ครับงวดที่แล้วก็ได้ที่สัวไหนเอ่ย3กับ6นะครับงวดนี้ก็3กับ6นะครับแม่สารคามครับ แม่สารคามครับงวดนี้ให้มาครับหลักสิบล่างครับ3กับ6นะครับ3กับ6นะครับ3กับ6นะครับต่อมาครับปู่สามแปครับปู่38นะครับงวดเจียวให้มา1นึ่ครับ งวดที่แล้วให้มา 1, นึ่ปู่สามครับงวดนี้ตัวไหนเอ่ยเมื่อวานไปหาปู่มาเดี๋ยวดูก่อนนะครับงวดนี้ก็1กับ2นะครับนี่ครับไปหาปู่มาเมื่อวานก็ผมเนาะหกับ2ครับของปู่สามครับ 1>, 1กับ2ของปู่สาเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผ่านไปแล้วสาสำนักครับต่อมาครับสำนักที่4ครับเป็นของ f c ภูเก็ตนะครับงวดที่แล้ว2 3 6นะครับงวดที่แล้ว2 3 6มาทั้ง2ตัวนะครับ f c ภูเก mm ็ต hmm. ไหนเอ่ออยนะก่อนสิ f c ภูเก็ตครับงวดนี้นะครับ903นะครับ903นะครับ f c ภูเก็ตครับเอฟซีภูเก็ตเก้าศูนย์สามครับเอฟซีภูเก็ตครับ 903นะครับ <c oughs> นี่ครับผม FC ภูเก็ต903นะครับ <c oughs> ต่อแม่ครับเป็นของผมเองนะครับ <c oughs> งวดที่แล้ว912ครับมาที่ 2, 2> <c oughs> นะครับ <c oughs> ของพ้าหัดนะครับ สรุปหลักสิบล่างที่ทุกคนรอคอยนะครับของผมเองนะครับงวดนี้นะครับได้ตัวเดิมนะครับ9 1 2ตัวเดิมนะครับนี่ครับผม9 1 2ตัวเดิม9 1 2ตัวเดิมนะครับ ต่อมาครับของ f c โคลาตนะครับของ f c โคลาตนะครับ f c โคลาตงวดนี้ครับผม3เม็ดเดียวครับ3เม็ดเดียวครับผมงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วให้มา2นะครับเม็ดเดียวครับออก2 3งวดนี้3ตัวเดียวนะครับ f c โคลาตนะครับ f ีโคลาตนะครับงวดนี้ให้มาครับ3ตัวเดียวครับแล้วก็ต่อมานะครับต่อมาต่อมาครับเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ งวดที่แล้ว2กับ3นะครับนี่ครับงดที่แล้ว2กับ,คบ3ครับงวดนี้ครับผมเนาะ9กับ0ครับ9กับ0ครับเชียงใหม่ครับจากเชียงใหม่ จากเชียงใหม่9กับ0นะครับจากเชียงใหม่9กับ0นะครับนี่ครับงวดที่แล้ว2กับ3โอเคครับผมเนาะได้ตุนไห้เอ่ยมาสรุปซิ มาสรุปหลักสิบล่างสิหรือว่าเด่นล่างครับผมเด่นตัวไหนเอ่ยงวดนี้ทําไมงวดนี้ไม่ตรงกันเลยงวดนี้ครับงวดนี้ไม่ตรงกันเลยสรุปเด่นหลักสิบล่างครับหรือว่าเด่นล่างนะครับสรุปสิบล่างครับสรุปสิบล่างนะครับ เด่นที่ตัวไหนเอ,เนอเน่ยเนาะครับผมนี่ครับ1นึ่12องหตรงกันสาสำนัก9ก็1นึ3งสอาำนัก3ก็1นึ่สอาำนัก3 1มสอง งวดนี้นะครับงวดนี้ไม่ตรงกันนะครับงวดนี้งวดนี้ไม่ตรงกันนะครับสามสามสเก้าเก้าเกาเดี๋ยวผมเอาไปเก่าออกก่อนนะครับตัวนี้เอ่ยงวดนี้มันมีตรงกันที่1กับ2กับ3กับ9นะครับตรงกัน4ตัวนะครับตอนนี้ครับผมเนาะตรงกัน4ตัวนะครับ แต่ให้ผมเลือกนะครับให้ผมเลือกหรือว่าเอาเจ้าไหนมาอีกดูก่อนสิผมหาก่อนนะครับผมขอเลือกอยังไงทำยังไงดีครับเพราะว่าตัวเลขเป็นงวดนี้ไม่ค่อยตรงกันนะครับผมเนาะตรงกันแค่ไม่กี่สำนักเองครับผมเนาะ 1236 1สองส9129กับ0เอานี้ดีกว่าเอาสามไหมหนึ่งสองสามไหมเด่นแรงผมว่าเอาหนึดีกว่ามาเอาเก้ไว้ทีหลังก็ได้เพราะว่าอันนี้เลขเชียงใหม่ก็ดูก่อนแล้วกันถ้ามีตรงกัน9123 1123 3 1องส สองหนึ่งสองสองตรงกันที่เอาหนึ่งสองสามเก้ตรงกันสี่ตัวนะครับแต่ถ้าครับผมเนาะผมเลือกนะครับผมเลือกครับอ๋อผ่าหัเก,กเลือกดีกว่ามาเลือก ระหว่างสี่ตัวนี้นะครับระหว่างสี่ตัวนี้นะครับผมให้ที่ระหว่างสี่ตัวนี้ผมให้ที่ <c oughs> ผมให้ที่สามกับเก้าดีกว่ามา <c oughs> ผมให้ที่สามกับเก้านะครับแต่ว่างวดตรงกันที่หนึ่งสองสามเก้านะครับ ให้ f c ทางช่องเลือกเอาเนะครับแต่ว่าผมเลือกที่3กับ9ครับอ่ะนี่ครับผมเนาะจะแบบมากนี้ครับผมงวดนี้บ่ตรงกันครับผมนี่ครับงวดนี้ไม่ตรงกันหรือว่าใครจะจับวินเขาเนี่ยนะครับวินวินหนึ่งสองสามเก้าเขาเนีนะครับนี่ถ้าใครชอบเก้าก็เป็นเก้าสองเก้าสองเก้าสามเก้าหนึ่งครับผมเนาะนี่ครับหรือว่า 3 2 3 1 3 9นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเนาะนี่ครับให้เอที่ทั้งช่องเรียกออกครับผมแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกให้นะครับงวดนี้นะครับผมจะเด่นที่3กับ9นะครับล่างครับแต่ว่าให้ผมเน้นเน้นที่9นะครับนี่ครับอันนี้นะครับผมเลือกส่วนตัวนะครับผมเลือกส่วนตัวนะครับผมเนาะชอบส่วนตัวครับ3กับ9ล่างนะครับ แต่สุดท่านนี้ครับก็ขออุยพรให้เอฟทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแควขาขภาพแ็งแรงลำรวยเงินทองครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้กัสวัสดีครับเชิญคลิปนาครับผมเนาะ